ทำนายฝัน ฝันเห็นว่าได้เล่นไพ่ จะได้พบกับมิตรหน้าใหม่มากหน้าหลายตาเพิ่มขึ้น มีโอกาสจะพบกับเรื่องความทุกข์ ความเศร้าหรือไม่สมหวัง ช่วงนี้โชคของคุณยังไม่ดีเท่าไรนัก ความรัก คนที่คุณแอบชอบมักมีคนมารุมชอบมากมาย คราวนี้ถึงเวลาที่คุณต้องแข่งขันช่วงชิงคะแนนได้แล้ว ระวังจะแอบชอบคนมีเจ้าของ และก็อาจจะทำให้คนที่แอบชอบคุณอยู่เกิดความไม่พอใจ และเกิดความขัดแย้งกันได้ คนมีคู่หากทำงานติดต่อกับคนต่างชาติ ระวังคนรักของคุณจะหึงหวงเอานะ ดวงการงานการเงิน ช่วงนี้มีดวงเพศตรงข้ามอุปถัมภ์อุ้มชู ทำให้ผ่านพ้นอุปสรรค หรือได้รับสิ่งดีๆ นอกเหนือความคาดหมาย ยิ้มและคิดดีพูดดีเข้าไว้จะได้โชคลาภอย่างที่คุณไม่คาดคิด ในช่วงเดือน2เดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ต้องใช้เงินมากเป็นพิเศษ ดังนั้นควรประหยัดซะหน่อยจะได้ไม่เดือดร้อน เลขเด็ดฝันว่าได้เล่นไพ่ 83 28 589 184 ให้ Paper Doll Channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ